สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องตัว เอส ดี ไดจูจินของ Action Toy นะครับ ตัวนี้ได้มานานแล้วนะ แต่เพิ่งจะมีโอกาสได้แกะนะครับ ก็มาลองดูกันนะครับผม ซึ่งแกะพลาสติกก่อนเลยนะครับผม ผมก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ออกมากล่อง กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เห็นไหมครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวหุ่นนะครับ ที่เป็นตัวแยกกับตัวรวมนะ ด้านข้างก็จะมีร่างต่างๆนะครับ ก็จะเป็นร่างรถถังได้นะครับ แล้วก็เป็นร่างหุ่นเต็ม นะครับ ด้านหลังก็จะโชว์เป็นด้านรถถัง ด้านนี้ก็จะเป็นร่างแยกต่างๆนะครับ ผมมีห้าร่างนะ ตัวนี้จะเป็นหุ่นที่เรียกได้ว่าใครที่เล่นพวกสายเซนไตนะครับ ก็จะมีกันละกันนะ เพียงแต่ผมยังไม่ใช่สายนี้นะครับ ผมจริงๆก็คืออยากได้หุ่นเซนไตหลายๆตัวแล้วครับ ผมเพียงแต่ว่า รุ่นที่ผมดูเนี่ยมันนานแล้วนะ กล่องเนี่ยจะเป็นกล่องรูปฟูกนิดๆนะครับ ผมมีความแข็งแรงนะ เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวบุบแล้วครับ เพราะเอาออกมาปุ๊บนะ อ่า ก็จะมีอยู่สองชิ้นนะครับ ผม โอเค นี่จะเป็นแผงนะครับ ผม นะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ เราก็มาดูคู่มือกันก่อนเลยละกัน ครับผม อึ๊บ โอเค ง่ายกว่า อ่ะ คู่มือนะครับผม ซึ่งคู่มือนะครับ ก็จะเป็นคู่มือสีนะ โอเคนะครับ เรียกได้ว่าจะขยับจุดไหนก็จะมีบอกพูดง่ายๆคือเป็นคู่มือที่อ่านง่ายนะครับผม นะ พูดง่ายๆคือสะดวกในการเล่นนะครับผม โอเค อ่ะ เรามาดูนะครับ แผนบนก็จะมีห้าตัวกับมีปืนนะครับผม ซึ่งจะเป็นขาของนกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เราก็มาแกะพลาสติกตรงนี้ละกันนะครับผม ให้ดูเป็นคร่าวๆไปเลย สติกเกอร์นะครับผม สกอตเทป ชอบเรียกผิดอยู่เรื่อยๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค นะ อึ๊บ ส่วนมากเขาจะติดอยู่ประมาณสี่จุด แต่จุดด้านละข้างนะครับผม ก็แนะนำว่าให้ตัดไปนะครับผม มันจะได้ ในการเอาออกนะ ชั้นล่างสุด โอเคนะครับ ชั้นล่างสุดก็จะเป็นพวกฐาน เป็นดาบ นะครับ แล้วก็เป็นมือ มือนี่แถมมาให้ประมาณสามชุดนะครับ หรือสามคู่ มีมือกำ กำแบบเป็นกำปั้นนะครับผม แล้วก็มือแบ แล้วก็มือกำแบบมีรูนะครับ คือสำหรับถืออาวุธ นะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมแกะออกมานะ อ่า เห็นไหมครับ มือเนี่ยครับ ซึ่งมือที่ผมใช้ส่วนมากนะ ก็คือจะเป็นมือถืออาวุธนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ คือมีรูตรงกลางใช่ไหมนะครับผม เห็นป่ะนะ นะครับ เป็นรูตรงกลาง เนี่ยครับ เป็นรูตรงกลางนี้นะครับผม อ่า เบอร์กล้องไม่โฟกัสนะ อ่า ทีนี้เราก็มาดูที่แผงตัวแล้วกันนะครับ ผมจะเป็นอย่างนี้นะ แกะออกมานะครับผม ซึ่งพลาสติกนะครับ ก็ โอเค โอ้แกะออกมาครับตัวแรกนะครับผมเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับงานนี้ต้องบอกก่อนนะครับมันเป็นงานพลาสติกนะมันก็จะดูกองแกงกองแกงนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราใครที่ สำหรับใครที่เคยเล่นตัวของโกคิงมานะครับผมตัวนี้มันจะกองแกงกองแกงกว่านะครับผมแต่ก็ขยับอะไรได้นะ คือ เป็นขยับจุดอะไรก็โอเคนะครับผมปากอาได้ไหมอาได้นะครับผมอ่า ได้มานะครับผมโอเค ก็ตั้งประมาณนี้แล้วกันนะครับขานี่จัดดีๆนะครับยืนได้นะครับผมหางเอาลงมาได้นะ ง่ายๆคือขยับได้ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค นะครับผมอ่านะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แขนนี่ก็แขนนี่ก็กางออกมาได้นะครับผม ตัวแมมมอสนะครับตัวที่สองนะครับจะเป็นอย่างนี้นะตัวแมมมอสนะครับผมก็ขยับอะไรมากไม่ได้หรอกนะ เอาไปแล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็นเสือเขี้ยวดาบนะครับผม ขานี่ขยับไม่ได้นะปกติขาต้องขยับได้ถ้าเกิดเป็นของจริงนะเขี้ยวแค่หมุนได้ขึ้นหมุนลงนะครับคอหมุนได้นิดหน่อยนะครับสะดวกในการแปลงร่างแล้วกัน ตัวไทรเซราท็อปนี่ก็ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับผมมีแค่คอขยับได้นิดหน่อยนะครับสำหรับแปลงร่างนะครับผม หางโอเคครับลืมหางไปนะเอาหางขึ้นมา หางดูกระจุงกระจิ๋งน่ารักน่ารักนะครับผม ใช้คำนี้ดีกว่า ขอขยับกล้องนิดนึงละกันนะครับผมหางมันจะดูกระจุงกระจิ๋งนิดน่ารักน่ารักครับผม ประมาณนี้นะอ่า ขยับกล้องลงมานิดนึงนะครับผมให้สะดวกนะเมื่อกี้กล้องมันสูงไปลืมมองไปนะครับโทษที ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม นะเป็นนกใช่ไหม แล้วก็จะมีคีบตรงนี้นะครับเอาปืนมา ปืนมาเนี่ยไม่มั่นใจว่าติดตรงไหนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูก่อน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม อึ๊บเดี๋ยวขอดูเครื่องมือนิดนึงแล้วกันโอเค เห็นเขาบอกกันครับตรงนี้นะใช่ไหมแง่งตรงนี้นะครับให้ติดไปตรงนี้นะ เนี่ยครับติดไป โอ้ อันตัวนี้ติดค่อนข้างยากนะครับผมก็คือต้องอาศัยเนี่ยติดไอ้ตรงนี้เข้าไปในแง่งนะครับผม นะครับผมมันจะได้ขาแบบนี้นะ รู้เห็นแบบนะครับผมเนี่ยต้องใช้แง่งตรงนี้นะครับผมเนี่ยติดเข้าไปในล็อกตรงนี้นะ นะครับผม ซึ่งเวลาติดก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับผมจะประมาณนี้ นะครับผมเป็นขานกนะโอเคค่อนข้างยากนะครับผมอ่ะทีนี้ก็มารวมร่างนะครับผมรวมร่างก็ไม่มีอะไรนะ รวมร่างใช่ไหมเป็นรถถังนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงขยับกล้องนิดนึงดีกว่า นะครับผมอ่ะ ซึ่งรวมร่างก็ต้องใช้ตัวนี้ก่อนใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมครับผมโอเค นะครับผม เขาบอกอะไรนะ ขาใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้หมุนใช่ไหมครับผม หรือเปล่า โอเคนะครับอย่างนี้ใช่ไหมโอเค โอเคนะ แล้วก็หมุนนะครับผม อึ๊บ อืม หมุนใช่ไหม ติดติดนิดนึงนะ นะครับผมอ่ะ ก็มา ใช่ป่ะนะครับผม เอ๊ะไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งงั้นเอาอย่างนี้เหรอ นี้ป่ะ แป๊บหนึ่งนะครับผม มันน่าจะอยู่ระดับนี้ไม่ใช่เหรอ ขอดูอีกทีแล้วกันคือก็เป็นตรงๆอย่างนี้แหละครับเขาบอกนะ มันจะรวมร่างยังไง รวมร่างประมาณนี้ก็ไม่ติดนะ โอ้ย นะครับ อาจจะติดขัดนิดนึง นะครับผม โอเค หัวนี้หลุดได้นะครับผมต้องระวังนิดนึงละกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่ตรงนี้ยังใส่ไม่ได้นะ <laughs> อ๋อใส่ได้นะครับผม ทำไมอันนี้ใส่ไม่ได้วะ อ่ะอยู่ๆก็ใส่ได้เฉยเลยแต่ไม่เท่ากันนะ อยู่ความรู้สึกก็สองข้างไม่เท่ากันนะครับผม มันต้องใส่เข้าไปอีกป่ะ นี่หรือว่าขามันไม่เท่ากันก็ไม่น่าใช่นะ โอเคใส่ได้แล้ว นะครับผมนะโอเค อันนี้แขนก็โอเคออกมาแล้วใช่ไหม ตัวนี้ก็ถอดออก นะครับผม เดี๋ยวค่อยยืนเนี่ยไอ้พวกนี้จะรู้ตอนยืนนะต้องบอกก่อน <laughs> อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับถอดหัวออกใช่ไหม ตรงหน้าอกนี่มันเขาเรียกอะไรนะ ดันขึ้นได้นะอันนี้ถอดหัวไปก่อน โอเค เดี๋ยวก่อน อ่ะ เอามาดูตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ใช่ไหมก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค นะครับ อึ๊บ โอเค โอเค อย่างนี้นะ อืม โอเคใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาเสียบตรงนี้ใช่ไหม มีรูนะครับ มีรูนะ เห็นไหม มีล็อกอยู่อะ เสียบให้ตรงจุดแล้วกัน กองแกงกองแกงนิดนึงอ่ะ โอเคนะครับ ผมเสียบได้แล้วนะ ต้องเสียบแน่นๆนะครับผม มันจะพอดีนะค่อนข้างยากนะครับผม โอเค ร่างรถถังนะ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ลืมหัวแมมมอสไปนะครับ ซึ่งมีรูที่เดินขึ้นมา มันก็เอาหัวแมมมอสเสียบเข้าไป ครับ มีรู โอเค ต้องมีตรงนี้ครับ เนี่ย มันจะมีตรงนี้ลืมดูนะ เนี่ยครับ พับมาใช่ไหม แล้วเสียบไป ค่อนข้างแน่นนะ แต่ก็เสียบได้นะครับผม โอเค ทุลักทุเลนิดนึงละกันนะ แล้วก็ปืน โอเค ปืนก็ไม่มีปัญหามั้ง เสียบเข้าไปหรือเปล่า เสียบด้านไหนวะ ครับผม แบบหนึ่ง ปืน อ่ะ มาดูเป็นคู่ที่ไปละกัน เราให้เอาจุดนี้ลงนะ ใช่ไหม แล้วก็เสียบไป เสียบไปตรงไหนล่ะ ตีนแมมมอสก็ถูกแล้ว ด้านหลังนี้เหมือนกัน เพราะนั้นจะเสียบซ้ายขวาไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือ เสียบยังไง หาจุดเสียบไม่เจอหรือว่าตรงนี้พักลงมา อ๋อ พักลงมาอย่างนี้ใช่ไหม โอเค โง่ตั้งนานนะครับผม อ่ะ <laughs> พับลงมาอย่างนี้ใช่ไหม โอเคนะครับผม อึ๊บ อ๋อ ลืมไปไหล่ต้องขึ้นมาอย่างนี้ด้วย โอเค ทุลักทุเลนิดนึง นะครับผม โอเค อ่ะ นะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว หัวก็เป็นหัวเดิมนะ หัวไทแรนโนซอรัสนะครับผม ตรงนี้ อ่า มาตรงนี้เขาบอกถอดได้ โอเค นะ อ๋อ ยังไม่ต้องถอด <laughs> ยังไม่ต้องถอดก็ยังไม่ต้องถอดอ่ะมาใส่ด้านหลังด้านหลังนี้ใส่ยังไงเอ่ย อย่างนี้เหรอ หางเอาลงไปก่อน จุดจุดจุดอ่ะด้านหลังโอเคมีตรงนี้ เล็กมากเลยนะครับผม งัดขึ้นมา งัดขึ้นมา งัดขึ้นมาทำอะไร งัดขึ้นมาเพื่อที่จะเสียบใส่รูตรงนี้นะ เนี่ยมันจะมีรูเล็กๆตรงนี้ครับผมไม่รู้เห็นปะ เนี่ยครับงัดข้างหลังขึ้นมาเพื่อใส่ใช่ไหม อ่ะมาดูกันนะครับใส่ไป ใส่ได้ด้านหนึ่งแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะความรู้สึกมันบอกนะครับแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ตรง ใส่ลำบากนะ ใส่ค่อนข้างลำบาก จุดที่เห็นเห็นเนี่ยครับคุณจะได้เห็นถึงความยากลำบากในการเล่น เนี่ยเป็นจุดที่ใส่ลำบากโอเคพอติดได้นะครับผมอ่าโอเคเห็นไหมมันจะประมาณเนี้ย นะครับผมโอ้ ปึ๊บเนี่ยจะประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ร่างแรก <laughs> เรื่องค่อนข้างจะลำบากทุลักทุเลนะครับผมทีนี้ก็มา ร่างหุ่นใช่ไหม โอเคถอดปืนนะถอดนกก่อน โอเคนะครับผมอ่ะ ร่างหุ่นนี้ก็กลับไปตรงนี้มา ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะถอดไอ้ที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนแล้วกันมันจะได้ขยับตัวได้ง่ายๆโอเค โอเค มันขยับไม่ได้วะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันก็เหมือนว่าให้ขยับตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะออกมา แต่ทำไมมันไม่ออกมาล่ะ หรือว่าขยับไปด้านนี้ ขยับยังไงเอ่ย นะครับผม ถ้าขยับอย่างนี้มันก็ติดตรงนี้ ใช่ไหม ตอนนี้มันยังขยับไม่ได้นะครับผมยัง หรือถ้าเปิดไปอย่างนี้ใช่ไหม อึ๊บ ได้ปะโอเค โอเค โอเคกว่าจะขยับได้นะครับผม โอเคเรียบร้อยละ แสดงว่าต้องเปิดไปอย่างนี้ขยับมาอย่างนี้โอเค โอเคครับ โอเคขยับมาอย่างนี้ ยุ่งยากจริง <laughs> โอเคอ่าไอ้นี่ไม่มีปัญหา ไอ้ขานี่ไม่มีปัญหา นะครับผม ขานี่งอได้นะแต่เอาไว้ตรงๆแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ปึ๊บ โอเคส่วนสูงขา balance ถูกต้องไหม โอเคนะครับเคี่ยวเงินดันขึ้นได้ โอเคเรียบร้อยละ ยืน ยืนนี่มีตัวนี้ช่วยนะครับผมตรงนี้มีไหม โอเคตรงนี้มีโอเคทำให้ยืนได้ง่ายๆอืม นะครับผมโอเคโอ้กว่าจะผ่านนะแต่ละจุด ขานี่ไม่มีอะไร อย่างที่บอกครับส่วนนี้ไม่ใช้นะครับเก็บไปเลย หายช่างมันไม่ใช่ <laughs> อันนี้ติดหน้าอกโอเคผ่าน หัวนี่ไม่ใช้ ใช้หัวตัวนี้นะครับผมหัวใหญ่นะหัวที่แถมมานะครับผมสวมไป โอเค อ่ะหมัด คือมันไม่เหมาะกับการเล่นเท่าไหร่นะต้องบอกก่อนนะถ้าเทียบกับโกถ้าเทียบกับตัวโชคิงใช่ไหมหรือ เอส ดี โชคิงเนี่ยมันจะขยับได้ดีกว่านะครับในการแปลงร่างนะอันนี้มันยังเป็นพลาสติกนะครับผม มันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากนะ แล้วมีรอยนิดนึงนะเท่าที่เห็นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมขยับไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้หมัดแน่นนะครับผม โอเคหมัดแน่นได้ใจเลยนะครับผมใส่ลำบากนิดนึงแต่ก็ใส่ได้ไหมครับไม่มีปัญหา นะครับผมโอเคขยับ โอเคนะครับหมัด action ท่าได้นะครับผม นะเดินได้นะครับผม แต่ดูป้องแป้งป้องแป้งนิดนึงนะ แต่ก็โอเคนะครับถ้าตั้งโชว์สวยๆมันก็ดีนะครับผม ทีนี้ก็โล่เห็นไหมครับไม่มีอะไรมากมายครับถือโล่ อันนี้มีปิดนิดนึงหรือเปล่า อันนี้ก็โล่นะครับอ่ะ ตรงนี้จะเอาไงเอาตรงนี้แล้วกัน หรือเปล่า หรือว่าเป็นอย่างนี้ ดูถือโล่ลำบากนิดนึง มันไม่ได้พอดีมากนะครับผม ตำแหน่งมันลำบากอะในการใส่โล่ แต่ก็ใส่ได้นะอ่ะถือได้ละโอเคนะครับผม เรียกได้ว่าไม่ค่อย perfect เท่าไหร่อ่ะด้านหลังต่อ ไอเนี่ย ไอไอนี่หางช่างมันเก็บไป นี่ปืนเนี่ยมันติดยังไงอันนี้ละปัญหา โอเคไม่มีปัญหาครับมีรูนะครับ มีแต่คนโง่นะครับผมไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับมีรูชัดเจนนะ <laughs> อันนี้ก็ลงไปไม่ได้ใช้ประโยชน์เก็บไว้เดี๋ยวอาจจะหักได้ ผม โอเค ถ้าติดเนี่ยมันจะทำให้ขยับไหล่ลำบากนะ เพราะไหล่มันจะโดนดังให้บังคับมาด้านหน้าใช่ไหม นะครับผมทำให้ขยับไม่ได้นะ เนี่ยครับมันจะโดนบังคับมาด้านหน้า เพราะมันติดไอเนี่ยปืนสองอันนะ คิดว่ามันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับผมเนี่ยไหล่มันจะโดนบังคับให้ขยับมาด้านหน้านะ หรือว่าไอ้นี่มันเอาลงได้เอาลงไม่ได้นะ พูดง่ายๆคือปืนเนี่ยครับมันจะดันไหล่อย่างเงี้ยให้มันกางออกนะ นะครับผมอย่างเงี้ย ซึ่ง มีวิธีไหม โอเคมีนะครับผมโง่อีกแล้ว โอเคครับดันแขนมาด้านหน้าได้นะ <laughs> โอเค นี่แต่คนโง่นะครับผมที่เล่นไม่เป็นอย่างเรา <laughs> ไม่เป็นไรค่อยๆถ่ายไปดาบเนี่ยดีนะครับโอ้ค่อนข้างมีน้ำหนักเลย ประทับใจดาบที่สุดแล้ว ปลายแหลมมากนะครับผมทิ่มมือเลย ตัวก็จะประมาณนี้แล้วกันตัว เอส Go King นะครับผมไม่ใช่สิ ไดจูจิน มินิทอยนะครับผมเป็น เอส ดี นะครับมีโล่มีอะไรนะครับ แต่ว่ารู้สึกเอวจะอ่อนๆนิดนึงนะ อันนี้นะครับต้องระวัง หรือเปล่า มันจะมีล็อกอยู่ ถ้ามีล็อกอยู่ก็โอเคนะครับผมอ่าโอเคแล้วเอวไม่ได้อ่อนนะครับแต่แขนเนี่ยอ่อนแน่นอนนะครับน้ำหนักแรงไม่ค่อยมีนะ เรียกได้ว่าขยับบ่อยๆนะครับก็จะมีเสียนะครับผมมีมีเจ๊งนะเอาพูดตรงๆนะครับมีฝืนนะ โดยรวมมันก็เล่นได้นะครับผมแต่เหมือนกับเหมาะกับตั้งโชว์มากกว่าถ้าเทียบกับตัว อี เอส Go King นะครับผมความสูงเนี่ยมันจะไล่ๆกันนะครับผมเนี่ยสังเกตได้นะครับผมอ่ะ พูดง่ายๆคือมันวางโชว์คู่กันได้นะอาจจะสูงกว่านิดหน่อยด้วยนะเพียงแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับผมหัวมันจะโตกว่านิดนึงนะสเกลมันก็เลยเพี้ยนไปหน่อยนึงนะครับสังเกตได้ตัวนี้จะหัวโตกว่านิดนึงแต่ถามโดยรวมก็อยู่ในสเปคที่ใกล้เคียงกันนะครับวางคู่กันได้นะครับผมก็ถือว่าสวยนะครับผม แม้ว่าตัวนี้จะเป็นเหล็กใช่ไหมจะมีน้ำหนักมากกว่าในขณะที่ตัวของมินิทอยเนี่ย มันเป็นพลาสติกไงมันเลยดูเบาและป่องแปงกว่านิดหน่อยนะครับผมแต่โดยรวมถ้าเกิดเราวางโชว์คู่กันใช่ไหมมันก็สวยงามนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ